นี่ไงเปลี่ยนละ อ๋อ แบบนี้ก็มีด้วยเว้ย ก็เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมนะ Tsuki Odyssey กันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าเต่าเนี่ยก็กระถางต้นไม้เขาเนี่ยได้แตกไปนะครับ โดยถ้าเรากดคุยกับเขานะครับเขาจะคุยกับเรานะครับ ก็คือถ้าเราอยากได้กาวมันขายอยู่ที่ร้านนะครับ ก็ให้เรากดคุยที่เต่าตอนที่กระถางต้นไม้แตกครับ แล้วก็พอเรากดคุยปุ๊บเราก็เว้นระยะจาก3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ร้านโยชินะครับ คุณก็จะเจอกาวที่วางไว้นะครับ อยู่บนที่โดยมีพิวกิเนี่ยครับเป็นคนขายนะครับ ก็ตอนนี้ผมไปซื้อมาแล้วนะครับ ก็เขาก็จะถามแล้วเราก็กดมาคุยกับเขาอีกรอบนะเขาก็จะถามว่ากาวเขาก็อยากใช้กาวนั้นนะครับ ที่เราซื้อมาแล้วนะเราก็กดไปเลยนะครับ อันแรกนะครับ ขอบคุณนะทาซุกิดูซิว่าเราจะได้อะไรมั้งใช่ฉันหมายถึงว่าคุณกำลังทำลายเอา ขอบคุณสำหรับกาวเพื่อน คุณทำลายต้นไม้ของฉันฉันไม่อยากจะเชื่อว่าคุณสารภาพกับ This what again เขาบอกว่าเป็นต้นไม้เนี่ยเกือบอายุพันปีนะครับ and it's all because อ๋อ แต่ทั้งหมดเนี่ยเพราะคุณนะครับ ก็โอเคนะครับ เราก็ให้กาวเขาไปเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นไทยเหมือนเดิมดีกว่า Google Translate อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูว่าไม่แน่ใจนะครับ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปซ่อมเสาไฟให้ยีราฟต่อนะครับ มันจะมีของ 3 อย่างนะ มันจะมีกาว มีเทป แล้วก็มีสายไฟนะครับ โดยกาวเนี่ยจะ ใช้สำหรับต้นไม้ของคุณเต่านะครับมอคค่าส่วนเทปนะครับใช้สำหรับเสาที่หักเสาอากาศที่หักอะครับที่อยู่ข้างบนบ้านของคุณใครนะครับนี่ไงเทน้ำสมบูรณ์สำหรับแก้ไข water wave บนหลังคาฉันใช่ไหมฉันขอได้ไหมโอเคเอาไปเลยนะครับ เราก็ให้เขาไปแล้วนะครับ ฉันเป็นหนี้คุณนะเสร็จแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปลองให้สายไฟกับคุณดอนดูนะครับ คุณดอนครับ ว้าวคุณมีสายไฟแล้วนะครับ ก็จากร้านโยริกนะครับ จริงๆหรออะไรนี้ที่ฉันเป็นหนี้ยาหนึ่งขนมปังจะสาบานแก้ไขเครื่องใช่ไหมหมายถึงว่าแบบเราต้องกลับมาอีก2 วันอะไรเงี้ยเขาถึงจะให้ของนะเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนเวลาดูนะครับขออภัยที่ใช้วิธีนี้ในการเลื่อนเวลานะเพื่อว่า จะได้สะดวกในการแสดงให้ดูนะครับว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อ เราแกล้งมันตอนกำลังซ่อมสายไฟนะท่านผู้ชมลองดูนะ นี่ไงโดนช็อตท่านผู้ชม <laughs> เฮียโดนช็อต แกล้งมันตอนซ่อมสายไฟเฮ้ยไปไหนแล้วอะทาซุกิตายแล้วอะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทาซุกิตายแล้วครับอ๋ออยู่นี่ <laughs> โดนช็อต ไปกวนมันตอน ซ่อมสายไฟอยู่อ๋อ เฮ้ยนี่ไงมีปุ๋ยขายแล้วท่านผู้ชม นี่ไง ใช้เวลาโคตรเยอะเลย quest นี้ โมโม่กับโบโบมันต้องไปคุยกับโมโม่กับโบโบก่อน เฮ้ยเหมือนไม้ของแล้วท่านผู้ชม โอ้โหกว่าจะได้เครื่องเล่นเทป เฮ้ย โอเคลองฟังเลยแล้วกันเนาะเครื่องเล่นเทปนะ ใช้ค่อนข้างนานเลย นี่ไงเปลี่ยนละ อ๋อ เป็นเพลงกำลังฟังเลยแหละ แน่ แบบนี้ก็มีด้วยเว้ย เราลองไปเปิดที่บ้านดูซิว่าเสียงมันจะเหมือนกันไหม เดิมมันก็จะเป็นเพลงเดิมนะครับเอาเร็ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามในช่อง Game of Toy ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไปแล้วครับ